บองชู ไอ้บอยฝรั่งเศสชี้หาตัวเองเลยสมชาย มีคนงานอีกคนอีสานอยู่สองคนท่านประธานบนบานศาลกล่าวไว้ว่า ถ้าข้าพเจ้าสองคนนี้เพื่อนกันถูกรางวัลที่หนึ่งนะ จะตีตั๋วบินไปฝรั่งเศสไปดูหอไอเฟล เขาเป็นคนงานก่อสร้าง เพอมันถูกจริงๆครับท่านประธานครับ
ได้ไปไหมครับ
ก็ได้ไปที่มันบนไว้แล้วไปฝรั่งเศสเลยครับไปเช่าโรงแรมอยู่ชั้น23สูงๆเลย เพื่อให้ถึงกับหอไอเฟล เผอิญว่าภาษาฝรั่งเศสภาษาอังกฤษก็พูดไม่ได้แต่อาศัยมีตังมีล่ามแล้วก็ว่ากันไปพอลงมาจากชั้น23ตอนเช้าพูดมาถึงล็อบบี้บอยฝรั่งเศสเห็นก็ทักทายภาษาฝรั่งเศสเลยบองชู ไอ้คนอีสานสองคนไม่รู้เรื่องอะไรก็ชี้ใส่ตัวเองสมชาย ก็ไม่ได้สนใจอะไรแหละครับ วันที่สองมาลงเช้ามาเดินมาเจอบอยก็เดินมาแล้วบอยก็เดินมาทักบองชู ไอ้คนอีสานลงก็ชี้หาตัวเองสมชาย เอ๊ะเขาก็สงสัยว่าจะไปถามล่ามเท่านั้นบอกมันแปลว่าอะไรครับบองชูถึงการทักทายสวัสดีตอนเช้าพอคนอีสานสองคนรู้เท่านั้นแหละครับวันที่สุดวันที่สามปื๊ดลงมาถึงล็อบบี้ คนอีสานต้องคนชิงก่อนเลยครับบองชู ไอ้บอยฝรั่งเศสชี้หาตัวเองเลยสมชาย เอ๊ะมันใครก็งงกันแน่ครับท่านประธาน นี่แหละเขาการถูกหวยบางคนบนไว้แล้วก็ต้องไปแก้บน นะไม่ใช่บางคนลืมแก้บนมันก็งวดต่อไปไม่ถูกนะ ฉะนั้นก็ เสี่ยงไว้นะครับ งวดต่อไปอาจจะถูกก็ได้ไม่แน่นะครับอย่าไปท้อท้อยอย่าไปท้อแท้นะไอ้เรื่องซื้อหวยอย่าไปท้อแท้เสี่ยงมันไม่ทุกงวดก็จะดีอย่างผมงวดที่แล้วก็สูง2ตัว